มีรถ L4708 นะครับปรับสภาพเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับมารีวิวนะครับให้เพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันทั้งหมด 3 คันด้วยกันนะครับวันนี้นะครับราคาเราเริ่มต้นตั้งแต่ 389,000 บาทนะครับไปจนถึง 410,000 บาท
รถของเรานะครับเช็คสภาพพร้อมใช้ทุกคันนะครับใครที่สนใจก็สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้ากันได้นะครับ คลิปนี้ก็ลงในวันที่ 11 นะครับ 11 มิถุนายน 2566
ครับลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้นะครับนัดมีรถ L4708 นะครับปรับสภาพเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับมารีวิวนะครับให้เพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันทั้งหมด 3 คันด้วยกันนะครับวันนี้นะครับราคาเราเริ่มต้นตั้งแต่ 389,000 บาทนะครับไปจนถึง 410,000 บาทหรือใครที่ต้องการติดตั้งนะครับชุดเทอร์โบนะครับก็บวกเพิ่มอีก 20,000 นะครับก็อาจจะมี คันใดคันหนึ่งครับจะเอาไปติดตั้งเทอร์โบนะครับก็อาจจะเป็นโฉม 47ST นะครับที่ทำเป็นโฉม 47ST อาจจะไปติดตั้งเทอร์โบก็ได้เดี๋ยววันนี้นะครับจะรีวิวทดสอบระบบนะครับให้กับลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับใครที่สนใจนะครับราคาเราเริ่มต้นที่ 389,000 บาทก็จะเป็นคันนี้นะครับรถทุกคันนะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับใครที่สนใจก็สามารถเดินทางเข้ามาดูรถมาทดสอบระบบรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเดี๋ยวคันกลางนะครับถ้ายังไม่ออกวันนี้ก็จะไปอยู่ที่สาขา2นะครับที่สาขาสมเด็จ1คัน อ่ะเริ่มต้นจากคันแรกก็ จะเป็นคันนี้ครับราคา 389,000 บาทก็จะเป็น L4708 3T นะครับคันนี้ก็จะเปลี่ยนแค่ยางหน้าใหม่1คู่นะครับส่วนยางหลังเดิมๆนะครับยางหลังนัดให้เปอร์เซ็นต์ของยางหลังที่ 90% เลยนะครับรถถือว่าสภาพสวยนะครับเก็บงานพร้อมใช้นะครับพวกแป๊บไฮดรอลิกต่างๆจุดรั่วซึมต่างๆเก็บให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับผานพรวนนะครับ5ใบ24 นิ้วนะครับสวยๆเลยเดี๋ยววันนี้ให้ช่างน้อยนะครับทดสอบรีวิวการทำงานครับรถคันนี้ใช้งาน 2,669 ชั่วโมงไปเอาคันนี้ก่อนเอาคันนี้ก่อน ตัวนี้ 389,000 นะครับมาชมการทำงานกันนะครับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูสินค้าได้นะครับ นิ่มๆนะครับใบมีดเร็ว หางไวครับ ตัวนี้จะได้หน้ากากจะได้ท่อซิ่งนะครับคันนี้ 389,000 นะครับ อันนี้เพลาเดียวครับ สองเพลาทำงานปกติครับตัวนี้แรงๆครับ ตัวนี้เป็น 47 แรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection ครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อระบบเกียร์จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้านะครับ 8 เกียร์ถอยนะครับ
นิ่มๆเลยครับคันนี้นะใครที่สนใจนะครับสภาพพร้อมใช้มีอยู่3คันนะครับใครสนใจพร้อมลุยงานได้เลยครับรถสวยๆนะครับเราจัดส่งให้ฟรี300กิโลเมตรแรกนะครับส่วนลูกค้านะครับที่อยู่โซนภาคใต้โซนภาคเหนือนะครับเราก็มีบริการจัดส่งนะครับก็โทรมาคุยราคากันได้ครับสำหรับเรื่องขนส่งนะครับเพราะเรามีรถขนส่งนะครับให้บริการเองนะครับแล้วเรามีทีมช่างนะครับไปแนะนำวิธีการใช้ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยครับรถของเรานะครับเช็คสภาพพร้อมใช้ทุกคันนะครับใครที่สนใจก็สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้ากันได้นะครับ จบไปสำหรับคันแรกนะครับเดี๋ยวมาดูชุดท้ายเพลาปั่นท้ายนะครับระบบหางระบบต่างๆนะครับ แขนหลังเป็นก้ามปูแล้วนะครับระบบไฟต่างๆเช็คให้ทั้งหมดแล้วนะครับคันนี้นะ ไมล์ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นนะครับคันนี้ 2,900 ชั่วโมงนะครับ L4708 CDT นะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ชัดเจนนะครับเครื่องไม่มีไอนะครับตัวนี้เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมนะครับเครื่องยนต์4สูบ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับจบไปสำหรับคันแรกนะครับตัวนี้ราคาที่ 389,000 บาทเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ มาชมอีกหนึ่งคันครับซึ่งเป็นคันที่2นะครับคันนี้ก็ทำเป็นโฉม 4708 ตัว DT นะครับเก็บงานใหม่ทั้งระบบครับตัวนี้เก็บเต็มนะครับก็เช็คร้อยครับคันนี้นะครับยางใหม่4เส้นนะครับสังเกตดูนะครับแป๊บสายไฮดรอลิกตัวนี้อัดใหม่สีเก็บใหม่รอบคันนะครับลูกหมากลูกปืนล้อนะครับยางนะครับตัวนี้เช็คใหม่ของเหลวใหม่ทั้งระบบครับสลักคานใบมีดใหม่นะครับเบาะใหม่แผ่นหลังคาใหม่กระจกใหม่ครับใช้งานนะครับก็อยู่ที่ 1,786 ชั่วโมงครับตัวนี้มาพร้อมกับผานพวนนะครับ6ใบ24 นิ้วนะครับเป็นผานพวนตรงรุ่นนะครับ รหัส 246F แขนหลังครับจัดชุดนะครับเป็นแขนหลังก้ามปูแบบ L50 เลยนะครับรถสวยๆสภาพพร้อมใช้ช่างน้อยขอระบบไฟด้วยนะครับไป ตัวนี้ใส่ท่อลั่นทุ่งครับ ใบมีดไวครับ ทางร้านเรานะครับยืนยันนะครับการใช้งานนะครับทดสอบหน้างานจริงนะครับรถเราพร้อมใช้งานทุกระบบนะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้ก็จะมีประกันเครื่องยนต์ให้นะครับทุกคัน3 เดือนหลังการขายนะครับรถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับใครได้ไปเหมือนรถใหม่ครับราคาจบแต่เจ็บราคาเจ็บแต่จบครับบอกเลยครับพร้อมใช้แน่นอนนะฮะ ระบบเปิดฝากระโปรงอัตโนมัติครับตัวนี้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสปริงค้ำฝากระโปรงใหม่นะครับ ปิดดีๆปิดดีๆ คันนี้นะครับมาพร้อมกับท่อลั่นทุ่งนะครับ ราคานะครับหลายท่านคงรอฟังนะครับอันนี้ราคาอยู่ที่ 400,000 บาทครับ 400,000 บาทถ้วนนะครับ 400,000 บาทถ้วนนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับท่อลั่นทุ่งนะครับควันไม่มีไหลครับ รถเช็คสวยๆเลยนะครับคันนี้นะ L4708 ตัว DT ครับลูกค้าครับ ใครสนใจนะครับ สามารถมาทดลองขับดูได้นะครับรถเครื่องเกียร์แน่นๆเลยนะครับ สภาพถือว่าพร้อมใช้สวยๆแล้วครับหล่อๆนะครับ เข้าบ้านเลยนะครับ แบบนี้นะ ใบมีดเต็มๆครับ ดูชุดท้ายครับ แขนหลังเป็นก้ามปูครับปั่นเลย โอเคนะครับ ไมล์ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ 1,786 ชั่วโมงนะครับ มาดูเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้ไส้ในนะครับ พวกกรองอากาศพวกนี้เปลี่ยน นะครับ เครื่องนะครับไม่มีไอนะครับ จบไปนะครับคันนี้ราคา 400,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับสำหรับคูโบต้านะครับ L4708 ที่จริงนะครับหน้าขายก็จะอยู่ที่ราคา 410,000 นะครับถ้ารถเช็คเต็มนะครับสภาพสวยๆนะครับราคาคุ้มๆนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับ มาดูคันที่3ครับคันสุดท้ายนะครับคันนี้นัดจะเอาไปติดชุดเทอร์โบนะครับเป็นชุดแต่งเต็มนะครับก่อนติดตั้งเทอร์โบครับคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 400,000 บาทเช่นกันนะครับหน้าใบมีดใหม่นะครับยางใหม่4เส้นรถสภาพสวยๆนะครับถ้าติดตั้งเทอร์โบแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ราคา 425,000 บาทนะครับถ้าราคานี้ตามสภาพนี้นะครับเช็คพร้อมใช้นะครับระบบเต็มๆเหมือนกันยางใหม่4เส้นเหมือนกันก็จะอยู่ที่ราคา 400,000 บาทอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับไปช่างน้อยครับขึ้นรถเลย นะครับคันนี้ใช้งานนะครับอยู่ที่ 1,907 ชั่วโมงนะครับลูกหมากของเหลวนะครับจุดรั่วซึมต่างๆเช็คให้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับผานพรวน6ใบ24 นิ้วนะครับชุดท้ายแขนหลังแบบก้ามปูเหมือนเดิมครับป้าย อันนี้ท่อเดิมๆนะครับท่อเดิมๆนะครับ ไม่ลั่นครับตัวนี้ไม่ลั่นนะครับท่อเดิมๆนะครับ เซตแบบแต่งแบบโรงงานครับแต่งแบบออกจากโรงงานครับเซตแบบเดิมๆนะครับแต่ติดสติ๊กเกอร์ SP นะครับแต่เป็นโฉม DT นะตัวนี้นะครับ ดู four wheel ครับ เพลาเดียวนะครับเมื่อกี้อันนี้2เพลาครับ four wheel ทำงานปกติครับ โอเค โอ้โหไถดีมากเลยครับลงลึกเลยนะครับตัวนี้นะ ใครได้ไปนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับตัวนี้ L4708 ตัว DT นะครับเครื่องยนต์4สูบ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับ8เกียร์เดินหน้านะครับ4เกียร์ถอยหลังนะครับ สวยๆนะครับ เครื่องเกียร์เงียบนะครับ ระบบแน่นๆนะครับคันนี้นะครับ ราคาเพียง 400,000 บาทนะครับ สุดคุ้มเลยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการแต่งหล่อนะครับท่อซิ่งหน้ากากเทอร์โบนะครับ ชุดเต็มนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 425,000 บาทนะครับ ให้ชุดเต็มนะครับ ก็น่าจะจบจากคลิปนี้นะครับ ประมาณช่วงเย็นๆนะครับ เราน่าจะไปติดตั้งเทอร์โบแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ลงในวันที่ 11 นะครับ 11 มิถุนายน 2566 นะฮะ รถสวยๆนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ใบมีดเต็มๆนะครับ ตัวนี้นะ สลักนะครับ ลูกค้าสังเกตเห็นไหมครับ สลักด้านท้ายนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ รถคันนี้ก็ให้สภาพนะครับ การันตีคุณภาพให้ถึง 90% นะครับ 90% เลยนะครับคันนี้นะ เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกต่างๆ แน่นๆนะครับ กระจังหน้าสีฝากองนะครับ พวกนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะฮะ เป็นยังละน้อย มันฟดบ่ ไม่มีดันนะครับ น้ำไม่มีดันนะครับ เมื่อกี้แค่เวลาเราเปิดฝามันก็จะมีดันออกมาหน่อยๆครับไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็คือรถใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกต่างๆ สมบูรณ์นะครับ ราคาเพียง 400,000 บาทครับ สภาพนี้นะครับ รถใหม่ๆนะครับ ใครไวใครได้นะครับ รถนี้มา 3 คันสวยๆเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาที่ 0918611191 นะครับ ขอบคุณครับ